ไปเลย แต่อย่างที่บอกสำนักเราก็จะอยู่อย่างนี้แหละ ทำยังไม่ดังแต่คนพูดถึงตลอดนะครับ
ครับ สดๆกันเลยทีเดียวเลยนะครับท่านผู้ชม
ปากกาคือมาเสื่อม
มารอลุ้น
เสียดายมากเลย
เราจะได้ไปเที่ยวเซเว่นกัน
สองมาแบบเต็ม
อาจารย์ไปป้าแป้งเซเว่นมาแล้วบ่แม่นบ่ใครอยู่
ก็จะ ได้เปลี่ยนโทรศัพท์อีกสักเครื่องนะครับเนาะว่าไลฟ์สด
เข้าไปในเซเว่น
YouTube ขึ้นไม่ได้นะ
ให้ได้
โอ้ยว่านี้
ให้ ก๊อกด้วยสักเครื่องหน่อยนะครับ
มันมีอยู่ดิ 23ผม
อันนี้ไม่พอ
จริงๆ
ไม่
ในสูตรเนาะ
ก็เข้า 21นะ
โอ้
มันมี23อยู่ตรงเนี้ยแต่ผมตัดออกเห็นไหมเนี่ยมันมี 24
โอ้ นี่ครับ มีนะของอาจารย์นี่
21 23 เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ครับ
ครับ
เป็นแบบชัดเลยนะของอาจารย์ขึ้นอยู่นั่นเนี่ย
นะครับ 24 2 21เนาะอยู่นี่เนี่ย
ครับ
ตัวที่ผมไม่เอามาก็คือ 23เนี่ยตอนผมคำนวณมาก็จะมี293ก็มีเห็นไหม
โอ้อาจารย์ตัดมา
เห็นไหมเนี่ย3ก็อยู่นี่ก็มีเนี่ย
ครับ
แต่ว่ามันผมเลือก4กับ1มาไง เนี่ย นี่จริงๆมันจะอยู่ตรงเนี้ย
โอ้อาจารย์ไปตัดออกนะครับ
มันไม่ชอบ
ติด3ด้วย FC นะครับมี1มี2มี3ของอาจารย์มาโอ้โหอาจารย์ไปตัด3ออก นี่ให้ดูอันนี้ไม่ได้แก้ไขนะครับคืออาจารย์ทำให้อยู่แล้ว
ผมไม่ชอบไม่ชอบนะครับนะ
นะครับแล้วอาจารย์ให้เปิดให้ดูเลย เสียดายมากเลยนะ
โอ้ยตัวนี้มันไหลมาก งวดหน้า
นะเลขอาจารย์แบบติดเลยอ่ะ
จะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ที่มันต้องตัดก็คือ มันต้อง4คู่ไง
โอ
ค้รับ
ให้ทั้งหมดมันเยอะเกิน
ซึ่ง29กับ23อะไรมันสวยก็29สวยกว่าเราก็เลยเลือกมา
ครับ
บอก91นี่ก็ไม่ยอมไม่จักเจือ
กุ้งเน่า กุ้งเน่า91
เสียดายเนี่ย
ดังเด้กุ้งเน่า 91 นี่
ติดนะครับมี 3 ติดมาด้วยเสียดายมากเลย โอ้โหถ้าอาจารย์
เป็นอย่างหนึ่ง
ลงให้มันแบบนั่นเลยนะ
แต่ เลขวิ่งอ่ะ มันแจ่มจริงว่าก่อน2อ่ะได้เห็น
ครับ
เพราะว่าผมก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจอยู่นะครับ มันออกยังเกาะ
23ขอบคุณนะครับคุณสายฝนนะครับขอบคุณคุณ
7 7 9
สำลิดนะครับ
8 0 7 7 7 9ดูผมจำได้เลย
สู้ๆนะครับสู้ๆไปด้วยกันนะครับ
ก็เลขมันเบิ้ล
ใกล้เข้ามาแล้วนะครับใกล้เข้ามา
รักนะครับ
ล่างก็ 23
งวดนี้ก็เข้าวิ่งนะครับ
รางวัลที่1ก็807 779 มาลุ้นด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
เป็นกำลังใจให้ทุกคนขอบคุณมากนะครับคุณสายฝนขอบคุณมากๆนะครับ
ทั้งช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจนะครับ
ตอนนี้รอนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ดูแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอาจารย์จะ
รออาจารย์นะครับ
ปล่อยต่อเลยนะครับ รอรูปแบบของอาจารย์นะแต่ที่แน่คือ2นี่เต็มเลยแหละ
เลขพวกเขาจะเผาห้อง
โอ้ห้องก็ดีใจว่าสองมาก
โอ้ของถือคนนี้
เจ้าถือจะบอก
สอง
ว่าเธอ
โอ้
ดีใจมาสองมาเนาะ
สองเห็นแล้วโอ้สองสอง
สอนมาแล้ว
โอ
โอ้บอกเลยสองสาม
้ 2 3 เสยเลยนะครับ
สองสี่สองหนึ่งก็บอล
เนาะ
สองสี่ก็เข้าตรงมา
เนาะ
มันเรื่องสองสาม
โอ้เพจแบตจะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม
มันจะออกสุยแล้วนะครับท่านผู้ชมสุยอีกแล้วประวัติศาสตร์ซ้ำรอยจริงๆนะครับเนาะก็ออก7997ก็มาอีกแล้วครับ
ไปชมทางช่อง YouTube นะครับเพจแบตหมดนะครับท่านผู้ชม
เป็นแบบ
ไลฟ์จนแบตหมด
นี่ที่โชว์ซื้อแบบนี้
นี่เลย
โรซี่เนี่ย
ไม่ได้เอามาด้วยอยู่รถอยู่
อ๋อ
บอกอย่าเพิ่งขึ้นไลฟ์ก่อน
<laughs>
เพื่อนมันเขาบอกแบบเยอะ
ขึ้นไลฟ์ก่อนคนอื่น
ต้องซื้อรุ่นนั้น พวกไอคูแบตมันจะทน แบตมันจะ 6,000ขึ้น
อ๋อ
นี่ต้นอยู่นี่
ถูก
ไอคูใช่ครับประมาณ 9,000 8,000 ไอคู7ก็ได้ หนึ่งไม่ร้อนเพราะมีที่ระบาย
มีเป็นเซน
แดดร้อนๆนี่ถ่ายได้ไม่มีตัด
อันนี้เป็นแสน
ไม่ตัดเลยเป็นรุ่นเดียวเพราะวันสงกรานต์ผมทดสอบทุกรุ่นแล้วแพงๆผมตัดหมดมีรุ่นนั้นไม่ตัดไอคูเพราะมีแผงวงจรใหญ่มากแต่แบตมัน
อืม โอ้
อ๋อนี่ครับคุณ
6,000 มันไม่หมด ไลฟ์ก็ประมาณ5 ชั่วโมง
โห
ครับของเราก็
โอ้
มา
น่าจะได้ 3 ชั่วโมงก็กระ
นิชานบ่
ไหน
พริบแล้ว
ครับใช่อาจารย์
มานิชาน
มานีจัน
ไอคูนะ
มะนีจัน
เจ้โอ
ตอน้เราทำเป็นยูทูบต้องมีแบต
อ่านไม่ออกนะครับเนาะ
สำรอง
CS จัน
โอ้เสียดายได้เห็น 2-3 นี่ตัดออก
มานิจันนะครับเนาะ ขอโทษขอไปด้วยครับอ่านผิดเข้าอยู่ครับ
ว่าอยู่ อาจารย์ตัดสองสามจริง
สู้ใหม่
ใช่ครับมัน
จริงๆของ
เอาใหม่
ไม่ได้แก้เนี่ย
อาจารย์มีนะครับ
ครับ
มันเป็นสูตรเดิม
เอ้าผู้ยิ่งสบ
ของอาจารย์มีสองสองสามนี่มี
ผู้ชายบ่ มณีจันนะ
เนี่ยมันก็มี
นะครับเนี่ย
ครับนะ
นี่เนาะมันอยู่นี่ 2 1 2
ใช่ ใช่สอง
ลงไลฟ์ด้วยครับ <laughs> ผู้หญิงอาจจะพิมพ์
4 2 1 เนี่ยตัวเดียวที่ไม่เอา
มาหมดเลยแล้วอาจารย์
ไม่ชานแล้วมันชาน
ตัดสามออกแล้วเก้าใส่โอ้โห
มณีจันถ้า
ผู้ชาย
ไม่งั้นเต็มเลยนะครับเนี่ย
ผู้ชายก็อ่านชาญ
เฮดอันซีเฮดผู้ชาย
นี่ตะโกนไม่ค่อยถูก
มานีชาญเหรอมันไม่ใช่นะครับมานีอ่ะ
มันมีนีด้วยดิ
มีนีมา เอายืนยันตัวตนหน่อยครับ
แต่จะเป็นไม่นีชันนะครับเนาะ
อ่านว่ามณีจันหรือมานีชาญเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายตอบด้วย
ซูเปอร์กำลังเถียงกันนะครับเนาะว่าเนี่ยเป็นชื่อผู้หญิง
เดี๋ยวยูทูบเบอร์จะตีกัน
เนี่ยมันชนมันเด่นมากเลยสอง
สวัสดีนะครับคุณการจนานะครับบ่าวทักและอาจารย์นะครับ
แต่งวดนี้ไม่ชน งวดนี้เลขว่าชนนะงวดก่อน
เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับเนาะ
เอารอลุ้นนะครับ สวัสดีนะครับคุณวัชรินทร์ครับสองมาล่างจริงๆครับคุณวันวิมลสวัสดีนะครับ น่าเสียดายอาจารย์ว่าอ่านแล้วป้าจอ
ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับเนาะ เวลา
นี่ก็มาบ่อยมาหาอาจารย์น็อตตี้
ไหวกูก็มา
ครับ
ลงเพจลง คลิปในเพจในอะไรก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับเนาะถึงว่ามันจะเป็นคลิปเก่าๆนะครับเนาะ
ไหว้ครูก็มา
ก็เน้นย้ำนะครับเน้นย้ำนะครับ
ป้าจอชอบมาทำบุญสายทางนี้ทางกาฬสินธุ์เนี่ย
ก็จอดหรือป้าสมควร ก็หลงชื่อเรื่อยนะเนี่ยเรียกป้าจอด
ก็ผมเรียกป้าจอตลอด ที่จริงชื่อสมควร วงชัยยะ
เหมือนกัน
รู้จัก ชื่อจริงรู้จักเรียนนามสกุลนะครับเนาะ
ป้าจอเป็น FC ที่ ติดตามผมมานานนานแล้ว
สวัสดีครับคุณการจนานะครับสู้ๆค่ะนะครับขอบคุณมากนะครับคุณกาญจนาครับ
นี่จบสวย
คุณ
สวัสดีรอลุ้นนะครับอาจารย์ใกล้มาแล้ว
คุณปลายรัตนะครับ เอาใหม่ค่ะนะครับ
มันก็ต้องได้ตัดออกตัวหนึ่งอยู่ดี
คุณสุชาติ
นั่น มาแล้วท่านผู้ชม
ปลายต้นไหม
ต้องเลือกนะครับรักต้องเลือก
ยอยักษ์นะกับเป็นปลายต้น
เนี่ยแหละคนให้หวยเนี่ยโคตรลำบากเพราะว่าถ้าจะให้5คู่ก็โดนด่า
ม้วนนอหนูเรียน ยอยักษ์ยอยักษ์
ผมก็ตัดถึกโตนี่แหละ
คุณปลายรัต คุณปลายรัตนะครับคุณสุชาดานะครับสวัสดีนะครับ
ทุกตัวเอามาหมดเอา23 ออก งวดนี้เดี๋ยวจะบอกไปด้วยว่าตัวที่ตัดออกตัวไหน
สวัสดีครับคุณนานานะครับงวดหน้า
ครับเออใช่นะเดี๋ยว
เผื่อใคร
แล้วแต่ใครจะเก็บ
อาจารย์จะแจ้งทีเดียว
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใครจะเก็บไว้ก็ได้
งวดหน้าจ้านะครับสู้ๆนะครับสวัสดีครับ
ใช่แล้วแต่ใครจะเก็บ
เดี๋ยวนะผมขอสรุปก่อน
คุณ
เดี๋ยวให้อาจารย์แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอ
อดุลนะครับเนาะ
เดี๋ยวอาจารย์
ผิดไปแต้มหนึ่ง
ตัดสินใจให้แน่นอนก่อนนะครับ
อาจารย์เอาใหม่นะครับเพราะว่าผิดแต้มหนึ่งตลอดนะครับเลขอาจารย์น่าดังมากๆนะครับเนาะมันจะ
เพราะว่าอาจารย์เมื่อกี้นี้อาจารย์ มี 3 ด้วยนะครับมี2 3มี3ด้วยอาจารย์ตัด 3 ออกนะครับคือให้มัน
ไม่ขึ้นก็ลงนะครับสังเกต
เอาลอตเตอรี่ข่อยหาย
เหลือน้อยคู่ นะ
ไม่รู้ว่ามันจะ
เมื่อกี้อาจารย์ต้องไปเปลี่ยนตัวออก
ออกคู่ไหนนะครับสี่คู่เนี่ยมันจะขึ้นไม่ขึ้นก็ลงนะครับเนาะมันไม่ได้ออกตรงๆก็คืองวดที่แล้วก็
แต่รอบนี้อาจารย์จะแจ้งว่าตัวไหนตัดนะครับแจ้งทีเดียวเลย
สุยนะครับเนาะ
สุย
41ก็ออก51นะครับงวดนี้ก็
นั่นนี่สุย
24
24 ออก 23
24 21 ออก23อีกนะครับก็สุยอีกนะครับเนาะ
งวดนี้ลด
ซื้อตลอดแล้ว
โอ้
สุยนะครับ
เหยียบไม่คู่แล้ว
นี่นะครับ
งวดที่แล้วเพิ่มใช่ไหม51
บอกปู่แล้วว่าอย่าเอาสุยอย่าเอาสุย
งวดนี้ลดเป็น 23ให้24เป็น23
นะครับเนาะ
หัวบอกให้ซ้ำร้อย
บอกว่าไม่ให้ซ้ำล้อบอกให้ซ้ำรอย
โอ้ยสามตัวพอซ้ำร้อยแม่เฮ็ดบาปกันนะ
ซ้ำรอยไม่เอาตัวเลขปู่เอาแก้ว่าเลขเข้า
โอ้ นี่แหละ
ผู้เฒ่าเพิ่นซื้อ เพิ่นซื้อ
เอาต้นปีมันจะเป็นปีของปูอยู่เลยเด้
ไม่
ปกติ
ไอเป็นปีของลูกแม่ตัว บอกอยู่เด้ เจ้าไหวคู่คือว่าล่ะมันก็คือคู่เฮาเป็นเหนือกว่าเฮาอยู่แล้ว
อืม
ก็ทุกอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ
ครับ
หลายคนก็จะเม้นบอกว่า อะไรของ ข้าเจ้าคนตื่นน้ำของเฮาคนตื่นหวย ออกเปลี่ยนแล้วคนตื่นน้ำของเฮาคนตื่นหวย คนตื่นหวยคือซื้อหวยอย่างมีสติครับ
ใช่
หวยนี่มันคู่บ้านคู่เมืองเรามาตั้งแต่
แบตหมด
ครับ
ชาร์จแบต
ไหนแต่ไรแล้วครับมันตัดออกจากกันไม่ได้หรอกครับ
ชาร์จแบตก่อนชาร์จแบต
แล้วก็ ผมว่าเมษาเนี่ยมีข่าวดีเยอะครับ
ครับ
ก็ ผมดูอันนี้ให้ตัวเองกราฟชีวิตนี่ก็คือเมษาเนี่ย
คุณมินนะครับคุณมินเลิฟ
มันจะพุ่งขึ้นอีกรอบหนึ่ง
หัวหน้าค่ะนะครับ ครับสู้ๆนะครับสู้แล้วรวยไปด้วยกัน
แต่ว่ากุมภาเนี่ยเดี๋ยวมาพร้อมเอกสารแล้วก็ทนาย
ครับ
เอาแบบนั้นดีกว่าตอนนี้ รอก่อนนะครับ
ขอบคุณนะครับคุณสุ
สรุปเด้อนี่
ชาดานะครับ number one นะครับ
เลือกง่ายอ่ะตัวแรกอ่ะได้มาแล้ว วิ่งอ่ะ
ใจเย็นอาจารย์ใจเย็นๆ
ถ้าวิ่งรูดน่ะมันจะไปทางเซเว่นอีเลฟเว่น มันจะไปทางนั้นแน่นอนแต่ว่าไม่ชนเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยผมตั้งกล้องผมก่อน
ใจเย็นๆ
พร้อมแล้วแบบนี้ครับ อาจารย์จะงานแล้ว ใช้ดุลพินิจในการรับชมรับฟังนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ
อาจารย์ก็แจ้งอยู่ตลอดนะครับ
เรามารอฟังจากอาจารย์น็อตตี้นะครับ
อาจารย์นะ พร้อมแล้วเนาะ
ปล่อยเลยนะครับ
กราบสวัสดี FC ทุกช่องทางเลยนะครับแล้วก็สวัสดี FC ช่องทางอาจารย์น็อตตี้พารวยด้วยนะครับแล้วก็เพจตำหนักปู่ใหญ่อน็อตจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับเนื่องด้วยวันนี้วันที่ 17 มกราคม 2568 เลขที่ออกก็คือ 77923 นะครับซึ่งของเราไม่เข้านะเราเข้าแค่รูด แล้วก็เข้าแค่เลข2นะครับเนาะอย่างที่ผมบอกว่าผมขอให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยปู่ก็ซ้ำรอยให้จริงๆแต่ไปซ้ำรอยของปีที่แล้วก็คือ 779 ถ้าย้อนกลับไปผมเชื่อว่าหลายคนจำงวดนั้นได้ 979 เพราะว่าหลายคนถูกกับผมเพราะงวดนั้นเมื่อปีที่แล้วดังมากผมก็พยายามบอกปู่นะซ้ำรอยไม่ให้เอาเลขเดิมนะปู่ปู่ก็จัดให้เลขเดิม3ตัวอีกนะครับส่วนเลขวิ่งที่ผมปล่อยไปก็คือ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี2จะไม่มี 2 1 2 9 9 1 แล้วก็ 2 4 แต่เลขมันออก 2 3 ซึ่งมันก็เฉียดไปแล้ว 2 4 ก็ออก 2 3 2 1 ก็ออก 2 3 ซึ่งเราเจาะไม่แตกแต่เรามาแค่เลข2ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าเราน่าจะได้เห็น2ถ้าคำนวณไม่พลาดนี่แล้ว2มันเด่นจริงมันชนด้วยก็เลยว่าถ้าคำนวณไม่พลาดมันก็จะมาอย่างเงี้ยนะต่อไปเราก็จะไปต่องวดวันที่1 กุมภาหรือเปล่า
ครับผม
1 กุมภาพันธ์ 2568 ผมจะปล่อยเลยวันนี้ผมปล่อยวันที่ 17 มกราคม 2568 เวลา 16:13 น.ผมปล่อยเลยนะครับ
ปล่อยก่อนใครเลยนะครับ
เพราะว่า ผมเป็นคนอย่างนี้เข้าปุ๊บผมปล่อยปั๊บผมไม่มีกักเลขไม่มีลีลานะครับคือให้ไปแล้วก็ทุกอย่างเป็นแนวทางซึ่งตัวผมเองผมก็ไม่รู้ว่าออกอะไรนะครับตัวผมเองผมก็ไม่รู้ว่าออกอะไรฉะนั้นโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมเงินอยู่ในกระเป๋าของท่านท่านไม่ซื้อท่านไม่เสียตังค์ครับถ้าถามว่าซื้อแล้วได้เงินไหมอันนี้ไม่รู้ถ้าซื้อแล้วเสียเงินแน่นอนเสียแน่นอนนะครับเลิกได้ก็เลิกเบาได้ก็เบาเบาไม่ได้เลิกไม่ได้ขอให้ถึงรางวัลที่1ด้วยพี่น้องเนาะ
สาธุครับ
อย่างนี้สติในการเล่นก็งวดหน้านะครับ1 กุมภาพันธ์ 2568 ถ้าย้อนกลับไปปีก่อนงวดนี้ผมดังมากเหมือนกันแต่ว่าผมโดนด่า นะครับโดนด่าเยอะมากจำได้ไหมว่า8อยู่ไหน เนี่ยงวดนั้นเมื่อปีที่แล้วผมให้8แต่ปีนี้
อืม
ปู บ่อันนี้บ่ต้องซ้ำร้อย อันนี้บ่ต้องซ้ำร้อย
<laughs> บ่ต้องซ้ำร้อยเด้อปู
อันนี้บ่ต้องซ้ำร้อยบ่เอาแบบนั้นบ่เอา
เออ
ถือด้าน่ะบ่เอา ปีนี้ต้องเป็นร่างทอง
อืม
เนาะแต่อย่างที่บอกว่าเลขมันไหลตอนนี้สายวิ่งสายรูดมันไหลนะครับอันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะสมมุติของเราอ่ะก็งวดนี้1 กุมภาพันธ์ 2568 ปีนี้ผมจะปล่อยซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7แล้วกัน นะครับ ซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มี7 ซื้อหยังก็ได้พี่น้องขอให้มี7นะครับ ก็งวดก่อนผมบอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี2ก็เข้าแค่2นะครับซึ่งจอไม่แตกก็เสียดายแต่ทุกคนทราบกันดีว่าถ้าเป็น เจ้าพ่อเลขวิ่งอ่ะ ผมอ่ะค่อนข้างที่จะเก่งเรื่องนี้นะครับเนาะถ้าเขาตัวเดียวนะมันแม่นๆอยู่ครับมันส่วนมากมันเจาะพอแตกแต่ว่างวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7เซเว่นอีเลฟเว่นได้มาแล้วพี่น้องถามว่า7ชนไหม ไม่เด่นเท่า2งวดก่อนอันนี้ผมต้องพูดจากใจครับเพราะงวดก่อน2นะ ใครโทรมาถามเนี่ยผมกายออกกำลังกายเลยแล้วงวดนี้กะแต่ว่ามันไหลอยู่นะครับมันไหลยาวด้วยแหละนะครับแต่ไม่เด่นเท่างวดก่อนงวดก่อนนี่มันชนกัน VIP เลยเขาเรียก VIP VIP งวดนี้ก็ถือว่า ตัวเดียวนะครับแต่ว่าตัวแรก ที่ผมจะเลือกมาเลย ผมต้องเลือกระหว่าง70กับ75เป็นตัวเม็ดเดียว
เม็ดเดียว 70
นะผมกำลังจะเลือกนะครับ ผมกำลังจะเลือก
อ๋อ
ทำใจยากค่ะพี่น้องเอ้ย
70กับ75นี่อาจารย์ต้องเลือกใช่ไหมครับตัวใดตัวหนึ่ง
ใช่ครับต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งครับผมคงกับ ทำใจยากจักหน่อยพี่น้องเพราะว่าในการเลือกแต่ละเดือนนี่เหมือนงวดเมื่อกี้
แต่
ตัดแค่2 3ออกมันออก
ผมก็มักอยู่ในใจ บ่รู้จะตรงกับอาจารย์ไหมนะรอเบิ่งอาจารย์เลือกก่อน
คือมันได้ทั้งคู่นะครับแต่ว่าเราเอาตามตำแหน่งที่ผมตัดออกถ้าตามตำแหน่งที่ผมตัดออกมันคือ70แต่ถ้าเอาตาม 0คือ75พี่น้องมันก็มี7อ่ะ คือเลข7เนี่ยเป็นเลขประจำตัวผมเองนะครับเป็นเลขมงคลที่ผมได้ไม่ว่าจะเป็นเวลาไปเรียนเนี่ยก็ได้เลข7มาบ่อยซึ่ง ก็เป็นเลขบริวารของปู่ผมย่อมเป็นบริวารปู่แล้วแบบนี้เนาะ จะ300ได้ปีนี้ ถ้าปีนี้300ถึงได้ อ่ะก็ ผมขอเอา70แล้วกันขึ้นเป็นเม็ดเดียวนะครับ
อาจารย์เลือก70นะครับเป็นเม็ดเดียว
ได้ยินกันนะครับเนาะอาจารย์เลือก70นะครับเป็นเม็ดเดียว
ก็70คือตัวแรกตัวที่2เดี๋ยวผมต้องดูก่อน
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7นะครับ
แป๊บนึง
เม็ดเดียว70
7007
ครับ
อย่าลืม
เดี๋ยวผมดูนี่ก่อน
ไปกลับด้วยนะครับเนาะไม่ตีตั๋วกลับเนี่ยจะ
70ไปกลับด้วย บางที
ไม่ได้กลับบ้านนะครับเนาะ
ไม่ <laughs> ได้กลับบ้าน คนถือกับหมา
สำหรับ
คนถูกกับหมาก็เล่นกับหมา
วิ่งลูดนะครับเนาะก็ 7นะครับเนาะ
เก้า
เด่น7นะ
โอ้ยโอเค
ลามลามลาม
ฉลาม
ลามไม่ได้กินขนมแล้ว ลาม
ตัวที่สอง75ครับ
เออยังนี่เราผมมักตัวนี้แหละครับอาจารย์
ตัวที่สอง 75นะโอ้พ่อกอกบอกชอบเลยนะครับเนาะ
ก็ชอบตั้งแต่ที่แรกที่อาจารย์พูด
ตัวที่สาม 05
75แล้วก็05
ตัวสุดท้าย74ครับ
ตัวสุดท้าย74นะครับ
ส่วนตัวที่เอาออกไปนั้นคือ71
71นี่ออกนะครับ
71นี่แล้วแต่ใครจะเก็บมาไว้นะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับนั่นคือตัวที่ผมเอาออกเพราะว่ามันเลือกแค่4คู่
เดี๋ยวใครจะเอามาเสี่ยงก็ได้นะครับเนาะ
นะครับก็สรุปเลยเอาเป็นว่า1 กุมภาพันธ์ 2568เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่มีใครรู้ว่าออกอะไรนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7ซื้ออีหยังก็ได้พี่น้องขอให้มี7มี7อะไรบ้าง มี70 75 05แล้วก็74ครับฟังอีกครั้ง70 75 05แล้วก็74ครับ3ตัวมี705กับ704 705กับ 704เม็ดเดียว7007ครับ705กับ704เม็ดเดียว7007นะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7นะครับเนาะถามว่าเด่นไหมก็เด่นแต่ไม่เท่า2นะแต่ว่าเลขวิ่งมันกำลังไหลนะครับมันกำลังไหลเหมือนวันนี้ก็เราได้เห็น2ซึ่งพอได้เห็นปุ๊บเรียกความมั่นใจให้ผมเลย
705 704 นะครับ 70
แต่ งวดเมื่อกี้ผมขอให้ปู่ซ้ำรอยปู่ก็ซ้ำรอยกันเกิน แต่ปีนี้ไอ้งวด1 กุมภาพันธ์ 68ไม่ซ้ำรอยนะปู่มาถ้าซ้ำรอยไม่ได้ไม่เอาปีนี้ต้องขอให้เป็นร่างทองนะปู่เนาะขอให้ ก็ค่อยๆไต่ระดับเนาะพี่ก็จะคล้ายๆปีก่อนเลยตอนกลับมาจะ
ครับ
แต่ระดับ
เข้ามาแล้วก็เข้าวิ่งไต่ระดับไต่ระดับจะไม่เปี้ยงเปี้ยงตลอดเพราะว่าถ้าเปี้ยงเปี้ยงตลอด
กำไร
มันไม่ดี
ครับ
มันไม่ดีมันไม่ดี
มันไม่ดีนะ
มันไม่ดีมันไม่ดีดังเกินมันไม่ดีมันไม่ดีค่อยๆไต่ไปละพี่น้องอ่ะก็ถือว่า
แต่เข้าที่แล้วเกินหน้าเกินตาเขา
เดี๋ยวมีของหน้ามาขัดขาอีก
เดี๋ยวมันเกินหน้าไม่ได้แต่งวดนี้ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่ยังมี2อยู่ก็อย่างน้อยก็รอดไปถึงได้อยู่ครึ่งนึง อีกครึ่งนึงบ่ดาเพราะว่ามันกับมี2อยู่งวดหน้ามี7เด้อเหมือนงวดที่ให้4นะผมคำนวณพลาดจริงๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ เราเอาออกไปเลยนะครับเอาที่จะไปละอีกตัวหนึ่งที่เอาออกไปมันก็คือ76อีกตัวหนึ่งมันจะเป็น71กับ76ที่ผมต้องเอาออก
71 กับ76 นะครับเนาะ
ตัวเลขอ่ะจริงๆมันจะมีอยู่6 คู่
71กับ 76 อาจารย์ตัดออก
แต่ตัวที่ตัดออกมันจะเป็น71กับ76นะครับ ซึ่ง เสียวไส้อยู่นะไอ้76เนี่ยนะไอ้71ไม่เท่าไหร่หรอก
บางคนเขาก็ชอบมวยรองเด้
76นี่เสียวใส่อยู่นะเพราะว่า มันไม่ได้เลือกมานำเตือนนี่ปกติต้องเลือกมานำเลย ปกติมันจะเป็นเม็ดเดียวเลยซ้ำเลย76ถ้าตามสูตรนะ ถ้าตามสูตรเลยมันจะเป็น นี่แหละ เขาเลือกปิดงวดนี้กันงานเขาอยู่นะ
เรื่องติดชีวิตเปลี่ยนอย่างเงี้ย
ถ้าเอาแบบตามสูตรเดิมมันก็จะเป็น764อันนี้คือตามสูตรเดิมนะครับนี่พูดให้ฟังเฉยๆนะครับเดี๋ยวว่าจะว่าหลายตัวนะครับ
ปวดแขนมือถือคือโดนคือเจ้าอะไรวะ
แต่ว่านี่เรา ลองวัดใจตัวใหม่ดูนะครับ แต่ผมกระลาด74มาอยู่ดีอยู่ผมตัดแค่76ออก อย่าไปตัวคุณแล้วพูดเด้อเอาตัวที่ลูกเลือกแต่ว่าอย่างน้อยก็7อ่ะน่าจะได้เห็นอยู่ แน่ๆนะคือน่าจะได้เห็น7ที่แน่ๆเลยนะครับส่วนจอดนั้นจะเข้าไม่เข้าอยู่ที่ว่าผมเลือกถูกไหม เหมือนงวดนี้แหละ2อย่างที่ว่าได้เห็นก็คือได้เห็น2แต่ว่าเจาะเราเลือกไม่ถึงมันก็ไม่มาแต่งวดนี้ ตัวที่ตัดออกก็คือ71กับ76อันนั้น ใครชอบก็ไปเอาใครไม่ชอบก็ผ่านไปแต่ว่าเน้นๆของเราก็จะเป็น70 75 5 05แล้วก็74 4คู่เท่านั้นที่เน้นนะครับเนาะก็ขอให้มีสตินะครับในการรับชมแล้วก็รับฝากเงินอยู่ในกระเป๋าเราพิจารณาเอาเองนะครับเนาะไม่มีใครรู้ว่าออกอะไรตัวผมเองเหมือนกันผมไม่รู้ครับถ้าผมรู้ผมไม่ต้องลุ้นผมดีใจรอเลยเอ๊ะหาแล้วอันนี้โมโหอีหลีพี่น้องฉะนั้นก็เจ้าหน้าที่แล้วนะ สิบบ่โอเคสิบแล้วใน YouTube แล้ว <laughs> ต้องถามพร้อมเนี่ยมันจะบอกไปเรื่อยๆเนี่ย <laughs> พี่น้องคนทำ YouTube จะเข้าใจนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณาแล้วก็ระวังมิจฉาชีพแต่จริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับเราได้เห็นอาจารย์น็อตตี้แอดหรือทักเพื่อนไปหาไปดึงเข้ากลุ่มอะไรนั่นคือมิจฉาชีพนะครับตัวจริงไม่มีเวลาว่างไปคุยกับใครจำไว้ผมไม่ไปคุยกับใครถ้าไปคุยคือปลอมไม่ต้องคิดอะไรแล้วก็หลายคนจะชอบทักมาด่าผมว่าทำไมซื้อหวยแล้วไม่ได้ตังค์ก็โดนมิจฉาชีพหลอกครับจะทักมาหาตัวจริงไม่ได้มาแจ้งจับผมฟ้องกลับมาได้ครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำนะครับเนาะก็ต้องระวังด้วยมีญาติบอกญาติมีแม่บอกแม่เด้อเตือนซอยกันระวังตัวเองนะครับเราต้องระวังตัวเองบางคนบอกว่าทำไมอาจารย์ไม่จัดการจะจัดการยังไงครับแต่มันเป็นไผเนาะพี่น้อง บางครั้งมันก็เอาหน้าผมไปใช้ไปทั่วไปที่นะครับ ก็ เอาเป็นว่าสรุปเลย อยู่ที่ผมนะปูเนาะ กะมักที่นี้70กับ75นี่มักที่นี้วัน74กับมักอยู่แต่ว่าเด่นๆเลยกะหาเลือกก็ผิดนี่705เนี่ยเป็นตัวที่สวยมากนะครับสวยมากเดี๋ยวเรารอจุดธูปอีกทีหนึ่ง ถ้าจุดธูปแล้ว ได้มาตรงกันอีกเราค่อยไปเน้น เราต้องรอวันเลิกวิธีก่อนกับว่าได้จุดง่ายหรอกครับพูดหลักใกล้ๆผมละจังสิจุดให้นะครับถ้ามาตรงกันอีกเนี่ยจังสิจัดหนักจัดเต็มนะครับตอนนี้ก็จัดเบาๆก่อนตอนนี้ก็เงืดเก่าเจ็ดเก่าจังสินอนหลับบ่หลับพี่น้องแต่ว่า ก็อย่างที่บอกวันนี้เราก็เข้า2เนาะก็ได้แค่นั้นครับทำในงั้นก็ต้องกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆคนด้วยนะครับเนาะที่ทำให้เสียใจกันอาจารย์ก็เสียใจเหมือนกันเพราะว่าผมก็ พูดตรงๆ ผมก็ให้อยู่นะ2นะแต่ผมก็ไม่ได้เน้นไปที่2 3 2 3ผมไม่มีนะครับก็เสียใจอยู่ใครชอบก็ตามต่อใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าชอบก็ดูไม่ชอบก็ผ่านเนาะฝากไว้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ถือว่าโชคดีใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ถูกรางวัลที่1ในงวดที่จะถึงนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับ
สาธุครับ
สาธุ
ครับสาธุครับ